กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุภูสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต่ายคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ทีมงานเฮา เข้าแบบเทคานแล้วเรียบร้อยพี่พี่น้องเอ้ย เข้าแบบเทคานแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเป็นครัวไฟเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ทางหลังเฮือนของบ่าวต่ายพ่อพี่น้อง ถมดินเต็มเลย ก็เทคานพ่อพี่น้องเอ้ย นี่พ่อพี่น้อง เทคานแล้วมื้ออื่นคาดว่ามื้ออื่นเฮาก็สิได้ขึ้นโครงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ขึ้นโครงหลังคาพ่อพี่น้องเอ้ย สิมุงก่อนจึงสิเทพื้นพ่อพี่น้อง พี่อุ้ยเพิ่นก็มา พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่ครัวกินนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดมันพอน้องเดือนเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยกันพ่อพี่น้อง ทีมงานสร้างเขานี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังเหลือขาดขาดเหลือไปอยู่คนหนึ่งพ่อพี่น้อง เขาว่ามื้อนี้เขาสิเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นอยู่เป็นอะไรพี่น้องเอ้ย <coughs> กำลังพากันมัดเหล็กพ่อพี่น้องเอ้ย พากันมัดเหล็กสิเทคานอีกด้านหน้าพ่อพี่น้อง เทคานอยู่เทิงเนาะ สิเทคานตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเทคานมาหาเฮือน แล้วก็สิเทต่อไปใส่ด้านนั้น แล้วก็สิเทอีกด้านนั้นพ่อพี่น้องที่ว่าเขาจงเหล็กแม่นเลยพี่น้อง เฒ่าแม่เพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่ครัวกินพ่อพี่น้องเอ้ยกับ
สบายดีพี่น้อง
พี่อุ้ย
สวัสดีพี่น้องผมพอกันคือเก่าพี่น้องคือเก่าเสยเดิมกับงานก่อสร้าง
ฮุบหน้าฮุบหลังอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ตอนนี้อยู่ดงขมื่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
อยู่ที่ดงกระมือพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บ้านเขาเองครับสิพากันมาเล็กเลยสีขาวค้านตัวนี้แหละนี่เขาไปนี่ตัวนี้ตัวนี้
เท่าคานจาก จากนี่ไปหาต้นเสาต่อหน้าไปหัน
แล้วก็เข้าจากเช้านั้นไปเช้านั้นแล้วก็เกี่ยวไปใส่พุ่น
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนั้น เลยก็เกี่ยวมาใส่ตัวนี้
เพราะว่า
ที่ว่าจงเล็กมิ่นเลยเลยพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เขาจงเล็กจงเตรียมไว้เรียบร้อยอยู่เผื่อว่าจะแต่งสีหนาตัวนี้ยังไม่ได้เพราะว่าโตเฮือนแล้วเลยยังสีหนาเขาก็เลยเผื่อว่าต่อเติมกระจกเล็กจงยังไว้พี่น้อง
แม่นแหละไม้เฮาก็กบไว้ได้หลายตัวแหละพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
ตอนนี้ก็กำลังมัดเหล็กมัดหยังพ่อพี่น้องเอ้ย
เทคานเฮือนไทยด้านหลังแล้วก็เขาก็เลยพากันมาหมัดเล็กตัวนี้ ก่อนเติมน้ำมันแข็งจัง คาดว่ามืออื่นคือสิเอา ข้อสองเอาอะไรขึ้นได้แล้วก็
โห
ใส่ซีนัวได้พี่น้องมืออื่น
ง่ายง่ายครัวมาพี่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักซี่แหละจักซี่แหละเฮาจังเร่งมือเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มันมันหอมพี่น้องบ่มีมันยากแน่มันมันมัน
พ่อแม่
แม่นหนึ่งมาก็แบบว่าคันฝนตกเฮาก็ย้ายไปพุ่นย้ายไปพุ่นคันยามแลงมาผัดย้ายมาพี่พ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ไปทาง
ยามแรงเขาบ่เห็นหูพี่น้อง
ดอกไผ่กับมันบ่ได้มีอันนั้นโหน้องบิว
สบายดีปะลุง
ดอกผักก็เก็บมาจากสวนเฮาเองพี่น้องเอ้ยนี่ครับ <coughs> ผักหญ้าขาคิงก็เฮาปลูกด้วยตัวเองเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้ำบ้านน้ำเพื่อนเฮานี่ก็มีอยู่พ่อแม่พี่น้องนี่ ผักนางตู่ผักผักหอมป้อม หอมป้อมหาบ้านเฮาเอิ้นถ้าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นผักหอมซีผักหอมใบเลื่อยพี่น้องเอ้ยนี่ มีหลายผักหอมเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มักเล่นมักพริกมักเขือ ก็ปลูกไว้กินตามธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮา ปลูกไว้กินพี่น้องเอ้ย อืม ตอนนี้พอน้องบิวกับพอน้องเดือนเพิ่นก็มัดเหล็กพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เตรียมสิเทคานด้านหน้า <coughs> เพราะว่าด้านหน้ากับด้านหลังเฮาก็สิเท ด้านหลังเฮาเทคานแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เหลือแต่ด้านหน้าบัดนี้เฮาก็สิเข้าแบบ ใส่ไม้ค้ำ ไม้ค้ำแล้วก็สิเทคานเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีกจัก
ด้านหน้าด้านหน้ากับด้านหลังนี่คือสิไปพร้อมๆกันอยู่พี่น้องอย่าตัวนั้นงงมาตัวนี้อย่าตัวนี้งงไปทางหลังนี่เกี่ยวไปเกี่ยวมา
แม่นแหละ
คันบ่แล้วไปทีไปทางคือสิบ่ได้หยาดพี่น้องเลย
ดินเฮาก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นมาส่งให้เรียบร้อยเมื่อเช้านี้
เทคานแล้วจังสิเอายู่เข้าไปใส่ให้มันเต็มแล้วก็ปรับพื้นไว้ให้มันเพียงให้มันเป็นระเบียบไว้พี่น้อง
แต่ว่าเฮา
เพื่อว่านะเฮาก็มาน้ำมายังไว้ให้มันแน่นไว้
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็จังสิใส่ราคาแล้วก็จัง งบประมาณบ่มีก็ถือว่าบ่เป็นหยังพื้นเอาไว้นำหลัง
แม่นแหละเฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อยคือว่าแหละพ่อพี่น้องเอ้ยมีทำใดเฮ็ดส่ำนั้นพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดตัวมันสำคัญก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย
ตัวมันสำคัญตัวที่ว่ามันจะเป็นจะเป็นแหน่น้อยหนึ่งเขาก็เอาเอาเอาตัวนั้นก่อน
แม่นแหละ
ตัวที่ว่ามันบ่จำเป็นบ่ได้ก็พออยู่ได้ก็อยู่ไปซะก่อนก็เอาไว้เอาไว้ทีหลัง
แม่น พอน้องเดือนเพิ่นก็มาเฮ็ดซอยซอยไปซอยมาไปซี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
ต่อกันพี่น้องเอ้ย
ที่เพิ่นเฮาก็ไปซอยเพิ่นเนาะ
เดือนสี่ออกใหม่นี่ก็คือซีเมน เป็นของเพิ่นแหละ
แม่น
เอาก็สิได้ไปเฮ็ดซอยกับซอยกันกับเพิ่นพี่น้องเลย
ก็คือสิเป็นของ ก็คือสิเป็นที่พ่อน้องเดือนล่ะพี่น้องเอ้ย
เดือนสี่ออกใหม่พี่น้อง
ไม่
เพราะว่าเดือนสามนี่มันก็บ่อยากอนาปานใดมันก็บ่อนาปานใดเพราะว่าเดือนสามเป็นเดือนสี่เนาะเดือนสี่นี่เดือนปูดนี่เออเหมาะแก่การปูเป็นผู้ชานอยู่ดอก
แม่นแม่นแม่น ไม้ไม้ตอกหอกตากะ เพิ่นสิให้เฮานี่แหละไปเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ แต่ว่าเฮาก็
ไม่ก็ยังยังเป็นต้นอยู่นะพี่น้องต้องได้ไป บักไปไปผ่าไปปาดเองพี่น้องไปหยิให้เพิ่นแล้วไปฉีกลีดไหน ว่าฉีกก็ดีพี่น้อง
<laughs> ไปเฮ็ดก็มีแต่เฮาแหละสิไปเฮ็ดให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดไป
ไปเดี๋ยว
อันน่ะเผื่อว่าเผื่อเพิ่นตั้งแล้วตั้งหยังเพิ่นก่อแอวก่อหยังแล้วเนาะ เผื่อเพิ่นเฮ็ดหลังคาก็ ก็สิพอดีพอดีพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยว่า ถ้าเพิ่น แล้วเวียกแล้วงานพู้นแหล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็สิพากันไปเฮ็ด เฮ็ดให้เพิ่น
ฮอดมือฮอดฮอดวันเวลาพี่น้องรอคอยวันเวลาอยู่ฮอดเดือนสี่เลยถือว่าโอเคแหละเป็นที่เพิ่นแหละ
แม่นเพิ่นก็ซอยเฮาเฮาก็ซอยเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
รอบ
ต่างคนต่างซอยกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม้เฮาก็กบไว้หลายๆเติบเลยพี่น้องเอ้ย
เอาเอาเอาตัวบ่ตัดเอาเอาตัวบ่ได้ต่อฮะใส่สามเส้นและเอาตัวต่อใส่เส้นหนึ่ง
แม่น ไม้เฮาก็กบได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย กองๆอยู่ถือว่ากบแล้วแล้วพ่อพี่น้อง เฮาก็สิเทคานจากตัวนี้ไปหาตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
คาดว่าอีกจักสองสามมื้อพุ่นแหละพี่น้องจังสิได้เทเพื่อว่าเพื่อใส่ มัดเล็กใส่แป้นพื้นใส่หยังแหน่เพียใส่แป้นพื้นข้างในใส่ตุ๊กตาข้างในพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังขดเหล็กมัดเหล็กอยู่พี่น้องเอ้ย หินทรายพอน้องเดือนก็เพิ่นก็เอามาถอกไว้เฮือนเฮานี่แหละพ่อพี่น้องเพราะว่าหนทางเข้าเฮือนเพิ่นมันเข้าไปบ่ได้พี่น้อง ก็เลยถอกปลาเมียนนี่เพิ่นฝากไว้
ยังลมพี่น้องเอ้ย
ว่าง่ายๆซะพี่น้องเอ้ยแบบว่ารถเขาเข้าบ่ได้มันล่มพี่น้อง หินทรายนี่ก็ รถหนึ่งก็สิประมาณ คันสิไล่ได้ก็สิประมาณอยู่ สามพัน สามพันกว่าพี่น้องเอ้ย สามพันเอ็ด สามพันสองอะไรพี่น้อง ประมาณสามพันเอ็ด สามพันเอ็ดรถหนึ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้คือหิน หินเพิ่นก็สิถอกไว้นี่แหละพี่น้อง เพิ่นสิเอาผามาปูเมียนไปสิแหละ อันนี้คือหินทรายพอน้องเดือนเด้อพ่อพี่น้องเขาจะเอามาถอกให้ แต่ว่าเราก็บ่ได้รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นมาไวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยังเคลียร์ทางเคลียร์หยังเข้าไปแบบว่าย้านมัน เทบ่ได้พี่น้องเราก็เลย บ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง น้องบิ๊กบูมสบายดีปะลุงไหมลูก
บ้านปะลุง
อืม อันนี้คือหินทรายของเพิ่นนะพ่อพี่น้อง ปูนเพิ่นก็เอาเข้าไปเมียนด้านใน เพิ่นเอาเข้าไปจัดเรียงเป็นระเบียบพี่น้องเอ้ย เอาเมียนอยู่ในนี่แหละ จัดเรียงเมียนเป็นระเบียบไว้แล้วก็ปกผ้ายางผ้าหยังพี่น้องเอ้ย คันบ่คันบ่ฉะนั้นมันสิแบบว่าฝนตกอ้ายฝนมันถึงมันก็สิแข็งสิหยัง มันก็สิเสียก่อนพี่น้องเอ้ย คันว่าอันนั้นก็เราก็ต้องเมียนให้เป็นระเบียบเมียนมัดดีๆพี่น้องเอ้ย พอดีว่ามื้อนี้ก็มีข่าวดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมาบอกข่าวดีกับครอบครัวแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่ลูกหลานเฮานี่แหละพ่อแม่พี่น้องสิมาบอกข่าวดีเพิ่น
น้อง
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
สบายดีปะลุง
คือว่ามีผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นฝากเงินมาให้เพิ่นว่าให้เป็นของขวัญน้องเต่าน้องสันติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิไปเฉลยข่าวดีก่อนพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อผู้พ่อกับเฮายำแรงๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมาให้พี่น้องเอ้ยเป็นจำนวนเงินอยู่กะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเงินกีบกับหกแสนกีบพี่น้องเอ้ยเงินบาทอีกสามพันบาทกว่าเฮาไปเอาทางบ่อนเพิ่นโอนมาให้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจ่ายเงินบาทให้เฮา สามพัน บาทแล้วก็จ่ายเงินกีบให้เฮาอีกหกแสนกีบถ้าว่าไล่รวมกันแล้วก็สิเป็นเงินบาทก็สิประมาณอยู่ ห้าพัน บาทพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องนี่ในนี่ก็สิมีของอ่าน้องสันติห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ยแล้วก็น้องเต้าห้าร้อยบาทแล้วก็สิให้เฒ่าแม่บัดนี้ที่เหลือที่เหลือก็สิเป็นของเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยที่เหลือเฮาก็สิให้เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยให้เฒ่าแม่ว่าเก็บไว้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านเลยพ่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ขอหมกขอบใจพี่น้องทางต่างประเทศเด้ออยู่ดีมีแหงจ้าตุ
ให้เฒ่าแม่น้องบิวน้องบิวเฮาก็สิให้หนึ่งแสนกีบพี่น้องเอ้ยอืมเฮากับเฒ่าแม่ก็สิเอานำกันเลยพี่น้องเอ้ยนี่ผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นเมตตาครอบครัวบ่าวต่ายนี่เป็นจำนวนเงินอยู่กับ ห้าพัน บาทพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง หาหยังคิดหยังทำหยังก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง บ่เงินหมื่นให้ไปเกิดอยู่หน้าบ้านงอเงินล้านเงินแสนให้ไปเกิดอยู่ทงอยู่ไทยเพิ่นเด้อให้มีเงินเรือใส่ล้นทงล้นไทยให้ได้ทำบุญคือแบบซี่ตลอดไปเด้อมันๆเฮงๆเด้
สาธุ
อผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอกกะ
ผู้ใหญ่ใจดีที่
สาธุ
ทางเมืองนอกเพิ่นฝากเงินมาให้ยาย อันนั้นปลูกบ้านปลูกอันนั้นเฮ็ดอัน หมุกนาต่อออกไปให้เพิ่นหังเพิ่นมีเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเจ็บบ่ได้ไข้บ่มี ชาตินี้หรือว่าชาติหน้าก็ขอให้เพิ่นได้นั่งก็แต่กองเงินกองคำเด้อสาธุ
ให้เพิ่นเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้
แม่น
อ
ชาติใดชาติใดก็ให้เพิ่นได้นั่งแต่กองเงินกองคำชาตินี้ก็ให้เพิ่นได้นั่งกองเงินกองคำอยู่ไปที่เลยสาธุให้เพิ่นได้เบิ่งยายนี่แล้วสาธุ
เอาอีก
ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา ให้ร่ำให้รวย
น้องสันติเด้
ให้ปะลุงมีเงินเด้อให้มีเงินหลายๆเด้อปะลุงเอ้ยให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเด้อปะลุงเอ้ย
สาธุ
น้องบิวเด้ค่ะ
ขอให้ปะลุงอยู่ดีมีแฮงเด้อเจ็บจะได้ไข้อย่ามีเด้อให้ปะลุงเป็นเศรษฐีพันล้านพันล้านเด้อ
สาธุ
โอ
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สมมาภาควรเนาะสิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้อง
้
พบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่
สบายดีปะ
สบายดีปะ
น้อง
ลุง
ลุง
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่องบ่าวต่ายเด้อให้ดีมีแฮงเด้อให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยสาธุ
สาธุให้มันมันเฮงๆกัน
หมดสุผู้สุคน
เมื่อสุภูสุคนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ถูกตัวหนาก็ขอให้มันมันเฮงๆคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ให้ร่ำให้รวยให้มันมันเฮงๆ สาธุ
โอ้
ปิดกล้องไว้เลย